Final Cut Pro นะครับสำหรับ iPad นะครับก็ถ้าเกิดว่างานมันสามารถจบใน iPad ได้เนี่ยมันจะเป็นยังไง แล้วก็แอปนี้ก็ออกมานะครับ ก็ได้ทดลองใช้ ก็รู้สึกว่าเออมันก็ตอบโจทย์บางอย่าง แต่ก็ยังบอกไว้เบื้องต้นนะครับว่ามันยังมีข้อขัดใจหลาย ๆ อย่างที่คิดว่ามันยังไปไม่สุดนะครับแล้วก็ยังไม่ตอบโจทย์เราทุกอย่างก็คิดว่าโชคดีที่ซื้อตัวนี้มาเพราะว่าเรียกว่าเป็นรุ่นที่ราคาถูกที่สุดนะครับที่สามารถใช้ชิปในการใช้ Final Cut Pro ได้นะครับ มาดูฟังก์ชันการตัดต่ออันนึงที่ผมรู้สึกว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ ชอบเลยใช่เลยเพราะว่าซึ่งเวลาคนตัดต่อในคอมจริงๆอ่ะมันจะรู้สึกว่าการทำงานแบบนี้มันจะค่อนข้างขัดมือนะครับนี่ปุ๊บจิ้มค้างลากปุ๊บมาวางได้เลย สะดวกนะครับ เยี่ยมยอดมาก Blend Mode อันนี้เจ๋งมากนะครับ คือการใช้ Multicam ฟึบ render ค่อนข้างไวนะฮะนี่เห็นไหมทำงานสะดวก เรียกได้ว่า work เลยทีเดียวครับ work มากนะครับ แล้วก็มันจะทำแอนิเมชันอัตโนมัติให้ โคตรเจ๋ง การต่อคีย์บอร์ดในแอปนี้มันยังค่อนข้างงงๆอยู่นะครับ รู้สึกขัดใจมากเลยอะฟังก์ชันมัน ทำไมมันดูโบราณโบราณ คลิกเราสามารถกด Command B ได้ตัดได้อะ work อยู่ work อยู่ อีกอันนึงสุดท้ายที่ เหมือนจะดี แต่ถ้าเกิดใครเน้นความสวยงาม เน้นความแบบวัยรุ่นทันสมัยหน่อย ก็ไปแอปพลิเคชัน